สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมช่างอิฐศาลายาครับ
ผม Jay Vtec ครับ
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดช่อง YouTube ของ
เป็นคลิปแรกเลยใช่ป่ะ
คลิปแรกเลยใช่
ของช่องพี่อิฐศาลายา
ใช่แต่วันนี้เรามาเล่าวัตถุประสงค์ก่อนว่า
นะครับคลิปแรก
วันนี้เราจะเปิดช่อง YouTube ของผมเนี่ยขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วก็มันมีเหตุผลอะไรที่เราต้องเปิด
อืม
คือเราจะมาพูดคุยกันกับพี่เจก่อนคลิปแรกนะ
คลิปแรกนะอันนี้เราทำความเข้าใจกันก่อนว่า
ใช่ว่าเรามาทำเพื่ออะไร
เราจะทำเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันมีข้อคอรหาของพี่เจมาแล้วว่า มันมีปัญหากับระหว่างพวกช่างต่างๆ ที่เคยทำกันอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ว่า เราทำพวกเนี้ยขึ้นมาเพื่ออะไร เรามาเบียดเบียนช่างทั่วไปหรือไม่
อืม
หรือต้องการยอดวิว
อือหือ
หรือเปล่าอันนั้นน่ะ คือจุดประสงค์เนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่ได้ทำ
อืมเข้าเรื่องเลยไป
คือ จุดประสงค์เราไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำคือผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ
อ่ะ อืม
พี่เจนั่นแหละชวนทำก่อน
อ่า อ่า
คือพี่เจให้เหตุผลว่าการทำคลิปเนี่ยเหมือนเราดูไอเดียของทางเมืองนอกฝรั่ง
อ่าใช่ใช่เพราะว่าผมเป็นคนเส
ใช
พเมืองนอ่กคือไม่ได้ว่าหัวสูงหรืออะไรนะแต่เวลาที่เราจะทำอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยส่วนใหญ่อะทำไมผมรู้สึกว่าทำไมผมต้องไปดูในเมืองนอกวะห่นึ่งเลยนะผมเรียนจบไม่สูงหรอกผมฟังแม่งไม่รู้เรื่อง
ใช เหมือนกันแต่เราดูภาพเขา
<laughs> ใช่
เราดูไอเดียผมชอบไอเดียของฝรั่งซึ่งเขาสามารถแชร์ไอเดียให้เราได้ดูได้เห็น
ได้บ้างได้บ้างใช่ใช่
คือเขาไม่ลงลึกแต่ว่าเราสามารถรู้ได้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะตอนนี้
ใช่ใช่บางทีเรา
ซึ่ง
ต้องหาข้อมูล
พี่เจให้เหตุผลผมว่าการแชร์ไอเดียของเราเนี่ยให้น้องๆได้ดู
อืม อืมอืมอืม
หรือใครได้ดูโดยการไม่รู้
อืม
มันเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนผมก็เห็นดีด้วย
อืม
สมมติว่ารถเนี่ย
ใช่
ถอดชามทุกๆคนผมยังไม่รู้เลยมันถอดไง
อืม ใช่
ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
มันไม่จำเป็นว่าเราจะถอดเอาชามมาเพื่อแต่งก็ได้เราถอดมาเพื่อซ่อมบำรุงมันเปลี่ยนเม็ดเปลี่ยนสายพานล้างก็ได้ทำความสะอาดในจุดนี้ผมมองว่ามันมีประโยชน์
อ่ะถูก อ่า ล้างทำความสะอาด อืม ใช่
มันมีประโยชน์ส่วนตัวผมที่ผมตั้งใจที่ว่าจะทำเพราะว่าส่วนหนึ่ง ทุกคนไม่รู้เลยว่าการติดตั้งปั๊มที่ถูกวิธีมันคือทำยังไง
อย่างพี่อิฐก็จะลงไปในทาง detail
ใช่
ของงานพี่อิฐซะเยอะ
ใช่ส่วนของพี่เจก็จะเป็น detail ทางเรื่องเครื่องยนต์ตัวรถ
อ่า ใช่
การจัดสภาพทรงรถแต่ผมจะเป็น detail เรื่องการวางอะไหล่จัดสภาพเดินสายเบรกทั้งหมด
อือหือ
อันเนี้ยผมจะลงลึกเข้าไปแต่ว่าอันเนี้ยบอกก่อนว่าเราไม่บัฟใครแล้วก็ ไม่ทำลายอาชีพใครในนั้น Okay.
ไม่ เราไม่ได้ทำลายอาชีพเดียวกันนะครับอัน่นี้ต้องอธิบายให้ฟังก่อน
ใช ใช่ต้องอธิบายให้ฟังก่อนเราไม่ทำลายอาชีพเดียวกันซึ่ง
ใช่
เราเปิดเผยข้อมูลบางส่วนที่เราสามารถเปิดเผยได้
ใช่
แล้วก็ดู ให้รู้ว่าเนี่ยนะการติดตั้งปั๊มคันหนึ่งหรือการทำเครื่องไล่ข้างหรือการเปลี่ยนลูกสูบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม อืม
มันทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วมันต้องใช้อะไรวิธีการถอดทำยังไง
อืม
ผมเชื่อว่ามันไม่มีใครซื้อเครื่องมือมาทำหรอกพี่
น้อยครับน้อยแต่คือผมมองหลายมุมนะเราอาจจะคิดมุมต่างกับคนอื่นพี่อิด
น้อยครับน้อย ใช่
บางคนเขาคิดว่าอย่างผมเคยโดนมีช่างมาเม้นว่าแบบว่าเฮ้ยทำร้ายกันเองอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าอย่างนี้คนก็ไม่เข้าร้านเลยสิ
อืม
ซึ่งผมมองอีกมุมหนึ่งคือสมมุติว่าเราเองเป็นผู้ใช้รถในรถรุ่นหนึ่งที่เรา
ถูก
สมมติผมทำมอเตอร์ไซค์ผมขับรถยนต์เนี่ย แล้วผมเสือกไปพังอยู่กลางทาง
ถูก
เฮ้ยผมบางทีผมจะหาข้อมูลได้บ้าง เพื่อช่วยเหลือตัวเองได้บ้างพี่ในบางจุดในบางเวลา
ใช่ ใช่บางทีขับไปไม่แน่พี่เจอาจจะชามหลุด
ใช่ใช่
ชามหลุดอย่างเงี้ย
ถูกชามหลุดเป็นไปได้พี่
ชามหลุดสมมติ
ผมยังหลุดเลยพี่ <laughs> อย่าว่าแต่ลูกค้าเลย
สมมุติว่ารถรุ่นใหม่เลย Forza 350
เออ ไอ้ยหรือยังไง
คุณเกิดอาการกลางทางชามหลุด
ไปต่างจังหวัด
ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
เออ
ช่างต่างจังหวัดก็ไม่รู้ว่าไม่ถอดไง
ใช่
แต่คุณอะสามารถดูคลิป YouTube
เป็น guideline ได้
เป็น guideline แล้วบอกเขาว่าพี่นะถอดรื้อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถอดตรงนี้ออกมา
ใช่ ใช่
มันสามารถทำได้แล้วก็ย่นระยะเวลาเราด้วย
ถูก
แล้วก็เสียแล้วเราสามารถซ่อมกลับได้
ใช่
แล้วก็สิ่งของผมคือผมอยากจะให้รู้ว่ามันใช้อะไรบ้างในการทำ
อืม อืม
ไม่ได้ให้คุณไปซื้อแล้วมาทำ
อืม
บางทีคุณอาจจะทำไม่ได้ผมบอกเลยว่ามันใช้เครื่องมือขั้นตอนสลับซับซ้อนพอควร
อืม แล้วก็ใช้ประสบการณ์ด้วยนะครับคือ
ประสบการณ์ด้วย
การเป็นช่างอ่ะจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปคลองถมซื้อเครื่องมือแล้วมาเปิดร้านได้เลยเป็นไปไม่ได้พี่เป็นไปไม่ได้ครับ
ถูก เป็นไปไม่ได้ ต่อให้คุณซื้อของเหมือนกันก็ทำไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ครับ
มันคือประสบการณ์ที่คุณจะต้องสะสมกันมาแต่ว่าเราดูเพื่อประดับความรู้ว่าเฮ้ยพี่เจผมอยากใส่ปั๊มอ่ะ
มันคือประสบการณ์ใช่ ใช่ อ่า
ทีเนี้ยเราจะรู้ว่าเอ๊ะพอพี่เจบอกเฮ้ยใส่นี่นี่นี่นะเราจะรู้แล้วว่าเอ้ยแม่งจริงเปล่าวะเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
อืม อืม ใช่
คราวนี้เราจะได้ส่วนหนึ่งเราจะรู้ตัวเองไม่ได้ทำให้เรารู้มากแต่ทำให้เรามีความรู้ดีฝ่า
ใช่คือคนทุกคนน่ะเกิดมามันจะมีทางของตัวเองพี่ผมเชื่อแบบนี้นะ
ใช่
ผมเชื่อแบบนี้คืออย่างผมเองอ่ะผมก็ดิ้นมาทุกอาชีพแล้วหลายหลายอาชีพเลย ผมก็เอ้ยมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเราทำแล้วเราโอเคเราเหมือนเป็นทางของเรา
ใช่
ก็เหมือนที่กำลังจะบอกครับคือถามว่ามีไหมพี่มีนะคลิปที่ผมทำไปแล้วน้องๆทำรถเองได้บ้าง
แต่ก็ถือว่าผมดีใจกับเขาด้วยนะ
มี ผมดีใจอ่ะผมมองมุมกลับนะผมขอโทษช่างจริงๆนะครับคือผมมองมุมกลับกันว่าเด็กพวกเนี้ยครับ
ต้องเกิดมา
วันหนึ่งเขาก็ต้องโตมาเป็นเรา
ใช่
ถูกไหมพี่
ผมว่า
วันหนึ่งเขาอาจจะหารายได้มาช่วยเหลือครอบครัวได้บ้างแต่ผมเชื่อนะไม่ใช่ทุกคน
ใช่ ใช่
น้อยนะครับน้อยน้อย
น้อยน้อยแต่ผมอยากว่าให้ช่างทุกคนอ่ะเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาทำได้
ใช่ใช่ นิดนึงเราไม่ได้ลึกแบบว่าหูยลึกจ๋าชามองศาเท่าไหร่พี่อิดอาจจะหูยไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ลึกมากแบบ
ใช่ ใช่ไม่ลึกมากก็คือลึกมากไม่ได้ครับต้องเว้นอาชีพของแต่ละคนไว้ให้เขาเดิน
ใช่ใช่อันนี้เรากำลังจะอธิบายว่าเราไม่ได้มาฆ่า
อ่า
คนที่เขาเป็นอาชีพเดียวกับเรานะครับ อันนี้อธิบายก่อน
ใช่
เรามาแชร์เป็นวิทยาทานเนี่ยมันคือความรู้ประดับอย่างที่พี่อิดว่าคือประดับความรู้ไว้
ใช่เหมือนผมดูผมก็ประดับความรู้นะพี่
ใช่ บางคนเขาดูเนี่ยพี่อย่างคลิปผมเนี่ย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเขาบอกเขาไม่กอเลยเขาดูแล้วรู้สึกมีความสุข
อืม
ถามว่าคนคนนั้นทำยังไงก็ยังเอารถส่งมาให้ผมทำอยู่ดีหรือทำให้ช่างอื่นอยู่ดีนะครับ
ก็เดี๋ยวเราส่งมาให้เราทำอยู่ดี
ก็เป็นไปได้
ผมว่าคนที่ดู
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ผมว่าคนที่ดูเขาอยากได้ความแน่ใจมากกว่า
ผมมองอย่างนี้นะ ใช่
เราทำงานแบบไหนก็เห็นลักษณะหน้างานเราแบบไหนมากกว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับไม่
อันนี้ส่วนหนึ่งอ่ะโอเคก็ได้ประโยชน์กับตัวเองอีกส่วนหนึ่งอ่ะคุณได้เห็นว่าการทำเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องใช้วิธีทำแบบไหน
อืม อืม
ต้องเตรียมอะไรเครื่องมืออะไรบ้างซึ่งอ่ะคุณจะได้รู้จะได้มีความรู้ในจุดหนึ่งที่ทำได้
ความรู้ที่เรามาทำลงเนี่ย ผมบอกนะ มันไม่มีในห้องเรียนเลย
ถูก
ต่อให้คุณจะไปจบด็อกเตอร์จบทางสายช่างจ๋าเลย
เป็นไปไม่ได้
ไม่มีนะพี่
ไม่มี
ไม่มีไม่มี เพราะผมเองก็ไม่ได้เรียนช่าง พี่เรียนจบช่างเปล่า
ใช่ ไม่จบผมก็ไม่ได้จบอะไรเหมือนกัน เป็นครูพักรักจำเหมือนกันครับ
<laughs> เนี่ยครับ
อ่า
ก็ส่วนหนึ่งเราก็อยากจะแชร์ให้ มันอยู่ที่คนที่ไปดูเขา ต่อยอดได้ผมก็ดีใจแต่เราอธิบายว่าเราไม่ได้ทำลึกแบบลึกจ๋าขนาดนั้นนะ
ใช่
เพราะว่ามันมีช่องว่างให้กันและกันด้วย
ใช่เรา
อย่างเราเพื่อนเราวงการเดียวกันเรามีทุกวงการแหละ
ใช่เราไม่ได้ชี้โพงว่าชิ้นเนี้ยต้องซื้อที่นี่นะ
อืม อ่ะถูกถูก
ชิ้นนี้ต้องซื้อที่นี้ที่นี้นี้อันนั้นอ่ะเป็นการชี้เกินไปซึ่งไปตัดอาชีพทำลายคู่ต่อสู้จนเกินไป
ใช่ ใช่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 ครับ
อ่าอันเนี้ยเราก็บอกว่าอ่ะอันนี้ใช้เท่านี้เท่านี้กลางๆพออ่า
ประมาณเป็นกลางๆอ่ะ ใช่กลางๆพอคือของซื้อได้ทุกที่
ถูก
ผมจะบอกคลิปผมตลอดว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ย อยู่ที่ไหนสะดวกที่ไหนซื้อที่นั่น
ถูก
ไม่เคยบอกเลยนะว่าเฮ้ยอันนี้ผมมีคนเดียวนะ ผมต้องซื้อที่ผมไม่ใช่ ผมไม่เคยนะครับ อันนี้ก็มองในมุมกว้างก็คือช่างหลาย ๆ ท่านอาจจะขายอะไรได้ง่ายขึ้น ลูกค้าดูแล้วเข้าใจมากขึ้น
ใช่ถูกต้อง
นะจริงๆ
ลูกค้าดูเข้าใจมากขึ้น
ผมมองประมาณนี้มากกว่า อย่างปั๊มอย่างพี่ขายปั๊มเนี่ย ถามว่าราคาปั๊มแม่งเบียดเบียดหมดเลย แล้วแต่คนซื้อก็ได้นะครับ
ใช่
คุณพอใจตรงไหน
ถูก
เอ้ยโอนตังไปได้ชัวร์ของอาจจะแพงกว่านิดหน่อย หรือถ้าถูกกว่า อันนี้ก็ตัดสินใจกันเอง
ใช่ตัดสินใจกันเอง
เราจะไม่พูดว่าเฮ้ยของทุกอย่างเราซื้อร้านเราไม่เอาไม่เอาไม่มีไม่มีนะครับ
ใช่ไม่มี ซื้อใครก็ได้แหละแต่ละแค่ให้รู้ว่าเออมันต้องใช้ประมาณนี้เท่านั้นเอง
ใช่ ใช่แล้วก็ถามว่าเรื่องยอดวิว ผมโดนบัฟเรื่องยอดวิวอีก <laughs> ซึ่งผมมองว่าถ้าส่วนตัวนะ
<laughs>
ผมไม่รู้พี่อีกคิดยังไงนะผมมองว่าตลกคือทุกวันนี้งานหน้าร้านเราอะงานหลักเราอยู่ที่หน้าร้านอยู่แล้ว
ถูกเราไม่จำเป็น
อยู่แล้ว
ถูกเราไม่จำเป็น
YouTube เนี่ยผมทำเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะ ผมมีกำลังใจก็เพราะว่าคนดูคนที่มาเม้น
ใช่
คือเขาดูแล้วเขารู้สึกดีเขามั่นใจมากขึ้น ดูว่าการแต่งรถ ผมเคยเจอเด็กพี่เด็กเลยพี่เด็กน้อยอายุแบบป.6 ม.1 เงี้ย
<laughs>
พ่อซื้อ Xmax ไว้ในบ้าน
เออ
ไม่กล้าให้แต่ง เพราะว่าเขาก็ไม่รู้อย่างเด็กอายุ13กับคุณพ่อที่โตแล้วเนี่ย
ใช่
มุมมองต่างกันพี่
ใช่
เขาเด็กคนนี้เขาก็ฉลาดเขาก็คลิปผมอะเปิดให้พ่อดูเลย
อ่าพ่อก็ดู
ทีเนี้ยกลายเป็นเด็กไม่ได้แต่งแล้วพี่ลูก
พ่อแต่งเอง
พ่อแต่งเองครับ กลายเป็นแบบว่าคือเฮ้ยเราก็ ดู มาตรฐานของเราประมาณนี้
ใช
ไม่ได้บัฟใครคือบางร้านอาจจะมาตรฐานดีกว่าเราด้วยซ้ำอันนี้ผมพูดตรงๆนะพี่
่ ถูก เราไม่ได้ว่าใครเราดีกว่าใครนะ
ใช่
บางร้านทำดีกว่าเราด้วยซ้ำ
เราไม่ได้บอกเราดีสุดเราไม่ได้บอกว่าของเราถูกสุดเราไม่ได้บอกว่าของเราดีสุด
ใช่
เราทำในสไตล์ของเราเราเผยแพร่งานมันเป็นงานที่เราทำอยู่แล้วที่เราไม่ได้จัดฉาก
ใช่
ถูกไหมพี่ที่เราถ่ายลงกันเนี่ยคือมันเป็นงานที่เราต้องทำทุกวันอยู่แล้ว
เป็นงานที่เราทำในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
เราก็คิดว่าเฮ้ยเราแชร์ได้ในบางส่วนนะ ให้คนส่วนมากได้ดูที่อาจจะไม่เคยเห็นขั้นตอนเลย
ประมาณนั้น
ได้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวดูว่าไมค์เราหมด
อีกมีอะไรอีกไหม
ก็ไม่มีก็มีฝากติดตาม ช่องพี่ Jay Vtec Shop
แล้วก็ช่องพี่ด้วยนะครับ
นะช่อง YouTube แล้วก็ช่องช่างอิฐศาลายาไว้ด้วยก็คือช่องเปิดใหม่
อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆให้ทุกๆคนได้รับชมกันก็ระหว่างเราสองคนเป็นพื้นฐานผมจะเป็นเรื่องระบบเบรกจัดสภาพอะไรสวยงามแต่ของพี่เจก็จะเป็นระบบเครื่องยนต์จัดทรง
อืม อืม
ก็พี่เจจะแยกย่อยจากผม
ใช่
คือเราจะแยกงานกันทำเราเป็นช่องคู่ขนานระหว่างกันทั้งคู่
ครับ
แค่นั้นเอง
ก็พี่ก็อาจจะมี
คืออยากทำโปรเจกต์ร่วม
พี่ก็อาจจะมีของที่เอาผมพูดตรงเลยนะคนที่รู้จักอยู่แล้วพี่อิสระยาคนที่รู้จักอยู่แล้วเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพี่อิฐก็ชอบเก็บของไม่ธรรมดาก็เยอะ
ใช่ใช่
คือของหลายๆอย่างผมพูดตรงเลยพี่ผมก็อยากจะให้เด็กๆน้องๆได้ดูผมเลยจะบอกว่าเฮ้ยพี่ทำเถอะ
ใช่ ผมเป็นบุคคลปิดพี่ผมเป็นบุคคลปิดคนหนึ่ง
ถูกพี่อิฐเป็นคนนี่ผมไปงัดเขาออกมานะ <laughs> ผมไปเล้าทุกวันเลย
ผมเป็นบุคคลปิดคนหนึ่งซึ่งจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ค่อยได้ไลฟ์แต่ทุกคนก็คงได้เห็น
ไม่เลยพี่แต่เป็นคนไม่ค่อยได้โชว์ของอะไร
ผมเป็นคนไม่ค่อยได้โชว์ของจนพี่เจมาเปลี่ยนทัศนคติก็โอเคผมเห็นด้วยครับพี่ผมก็เห็นด้วยว่าสิ่งนี้มันก็เป็นเรื่องดีก่อน้องๆอะครับตั้งแต่พี่เจทำนะผมเห็น
ใช่ครับ เรามองน้องๆที่เขากำลังโตนะครับผมอยากให้เขาถ้าเขาชอบจริงๆอ่ะพี่เราห้ามไม่อยู่หรอก
ใช่ ถูก
คนเราอ่ะถ้าชอบเฮ้ยจะทำรถจะแต่งรถ สามารถดูคลิปพวกเราไปประดับคือไปดูเป็น guideline ได้แล้วน้องอาจจะเก่งกว่าเราในวันข้างหน้าก็ได้
ใช่
ถูกไหมพี่นี่มันคืออนาคตของชาติคือเรามองมุมนี้แล้วอะ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้โลกเราอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะกลับมาปกติ
ถูกตอนนี้มันก็ไม่ปกติใช่
ถูกไหมพี่ตอนนี้มันเป็นในช่วงที่แบบโควิดระบาดมากแล้วคือน้องๆไม่ได้ไปเรียนไม่ได้อะไรเฮ้ยถ้าน้องใจรักจริง น้องน้องสามารถทำงานได้นะ
ใช่ก็อาจทำงานได้นะ
มีอะไรปรึกษาบางอย่างที่เราบอกได้เราก็ยินดียินดีนะยินดีใช่ใช่
ก็เราก็จะบอกยินดีเหมือนกันใช่ ก็ลองดูว่าบางทีอาจจะมีโปรเจกต์ร่วมพี่เจคุยไว้เหมือนกันว่าอาจจะทำเป็นไลฟ์สดสตรีมมิ่ง
อืมบ้างพี่
พูดคุยกันสักประมาณสักวันละวันอาทิตย์ละ1วันชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เพื่อตอบคำถามต่อน้องๆว่า เป็นสิ่งที่เราสามารถตอบได้แค่นั้นเอง
อือหือ
คืออาจจะทำประมาณนั้น
เราไม่ได้ลึกเราจะไม่ได้ทำสไตล์ขายของ
ใช่
คือถามว่าผมสองคนขายของไหมผมมีอาชีพขายเปิดร้านอยู่แล้วนะครับแต่คือลูกค้าเนี่ยก็
ขาย
walk in อะไรกันเรื่อยๆอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ทำช่อง channel เนี่ยมาขายของ
ใช่คือโจทย์ผมไม่ทำขายของเลยโจทย์ผมคือทำเพื่อเปิดเผยความรู้
ใช่แล้วก็ ใช่
และแบ่งปันกันแบ่งปันข้อมูลคือเรารับฟังนะใครพูดมาเรารับฟัง
อืม
ข้อดีข้อเสียเรารับฟังหมดเรารับฟังหมด
ถูก เราอ่านเรารับฟังหมดเราจะไม่มีการ
เราแชร์ข้อมูลเรารับฟังหมดเราไม่แอนตี้ใครแล้วเรา
ใช่ ไม่แอนตี้ใครทั้งนั้นครับแนะนำได้แนะนำได้
ก็ไม่มีอะไร แนะนำได้ครับแนะนำได้ส่วนเนี้ยก็
ใช่ดีไม่ดีใช่
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนเดี๋ยวเป็นคลิปแรกต้องเป็น Xmax ก่อนนะ Xmax ก่อนนะ
เอ๊ะคลิปแรกเอกแรกใช่ไหม
Xmax ใช่ Xmax ก่อนถอดประกอบหรือติดตั้งปั๊มเบรกทั้งคัน
ใช่เอาจริงๆแอบบอกก็จะไม่ตื่นเต้นนะมีหลายรุ่นเลยนะที่ทำไปแล้วเนี่ย
ผมเอา Xmax ก่อนดีกว่า
<laughs> มีหลายรุ่นมีหลายรุ่น
<laughs> มีหลายรุ่นครับ
ก็ เดี๋ยวเราก็จะ พี่เอกก็จะ on ไปเรื่อยๆนะครับในทาง channel เนี้ยนะครับที่เพื่อนๆดูอยู่ก็ฝากกด sub ไว้ให้พี่อิดด้วยนะครับเผื่อเรามาอัปเดตกันหรือว่าถ้าใครอยากรู้อะไรอ่ะบางทีมาคอมเมนต์ไว้
ใช่แล้วก็เราจะทำให้ดู
เรามีเวลาเรา
เราจะทำให้ดู
ถ้ามันทำได้เราก็จะทำในส่วนที่เราทำได้นะ
ใช่ถ้าไม่ลึกเกินไปหรือเป็นตัดอาชีพขายผมจะทำให้แน่นอน
ใช่เราก็คำนึงถึงทุกคนนะครับช่างวงการเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบไปบัฟใครอยู่แล้วนะพี่
ใช่ ใช่ของวงการพี่ก็ยังโดนแต่ผมว่าถ้าเกิดผมว่าโดนมากกว่า
อืม
เพราะว่าวงการสายอะไรสำหรับผมว่าวงการมันฟ้างนะเยอะ
แต่ ใช่ใช่
วงการนี้เยอะครับแต่ว่าคือทุกๆคนก็ request มาว่าอยากเห็น
อืม
นะอยากเห็นว่าเราทำงานยังไงด้วยส่วนหนึ่ง
อืม ใช่ใช่
ตอนส่งรถมาเนี่ยเขาก็อยากเห็นนะว่าเราทำงานทำรถให้เขาแบบไหนด้วย
ถูกถูกอาจจะเป็น story ของรถคันคันหนึ่งที่แบบลูกค้าส่งมาทำแล้วก็มี
ถูกต้อง
story ให้เขาได้ดู
เขาก็อยากจะเห็นว่า รถเขาเนี่ยส่งมาถึงมือผมแล้วเนี่ย
อ่า ถูก
เราจะทำงานออกมาเป็นแบบไหน
แล้ว ใช่ขั้นตอนในการทำคือตรงเนี้ยบางทีเราไม่เคยเห็นเลย
ถูก
เหมือนผมนะผมก็ชอบแต่งรถนะพี่หลายๆรถยนต์รถอะไรผมก็โยนให้เขาอย่างเดียว
แต่จริงๆเราก็อยากเห็นนะ
ซึ่ง บางทีเราก็อยากเห็นใช่
ใช่ถ้าตั้งกล้องแล้วเราเห็นได้ก็เราก็อยากเห็น
ใช่หรือเราอาจจะอยากได้รถรุ่นรุ่นหนึ่งอยู่ เรามาดูข้อมูลเฮ้ยสมมุติว่าอยากได้ BM C650
ถูก
เฮ้ยถ้าเราซื้อเราต้องใส่ปั๊มว่ะเฮ้ยแล้วมันรื้อยังไง
ก็ไม่รู้เลย
แล้วมันวางปั๊มแล้วมันสวยไหม
ถูก
นี่ที่อยากให้พี่ทำนะครับ ก็ลองดู
ก็โจทย์ตรงนะ
ฝากเพื่อนๆด้วย
ใช่โจทย์ตรงนะ
โจทย์ก็ค่อนข้างตรงแต่ก็กลัวไงตอนแรกที่มาพูดกันก่อนก็คือกลัวแบบว่าเพื่อนๆสายอาชีพเดียวกันเขาจะมองเราไม่ดี
ใช่เดี๋ยวจะมีดราม่ากัน มองกันไม่ดีคือเรามาพูดบอกกันก่อนไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น
ใช่ ไม่มีเจตนา
ไม่มี
แนะนำได้เราแนะนำนะพี่คือ
ถูก
รอบๆเราผมบอกเลยว่าซื้อของที่ไหนก็ได้
ถูกซื้อของที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นดู
จริงๆไม่จำเป็นทำที่ไหนก็ได้
คลิปผมแล้วคุณไปทำเองก็ได้
ใช่
หรือใครเปิดร้านอยู่คุณอยากจะมี
อืม
guideline แบบเอ้ย
ถูก
รถฟอร์ซ่าเพิ่งมาใหม่
อืม
ทำไงวะ
ใช่
ก็ยังไม่รู้เลย
เพราะว่าจริงๆอ่ะงานระบบเบรกหรือช่วงล่างเนี่ย <coughs> กับเครื่องเนี่ยมันจุกจิกไม่ต่างกันเลยนะพี่
ถูกพอกันพี่ไม่หนีเลย
ขาปั๊มเอ่ยการวางสายการโอ้โหย
จุกจิกมาก
มันจะลึกมันจะโอ้โหผมก็มองคือระบบเบรกใครบอกไม่สำคัญผมเถียงตายเลย
มันเป็นจุดหนึ่งของรถเลย
<laughs> พลาดไปเป็นไงอ่ะ
เขาเมา
แย่นะครับแย่รถแรงเลยเบรกไม่อยู่ก็นะ
ใช่ก็คือพวกนี้ก็มันจะมีเทคนิคการเล่น้อย
อืม ใช่ก็
ก็อย่างที่บอกก็
แทรกให้ได้ก็จะแทรกให้
ใช่แทรกให้ได้ก็อย่างที่บอกก็อย่าลืมเหมือนเดิมปิดท้ายคลิปฝากกดติดตามร้าน JVTech Shop ช่อง YouTube แล้วก็ช่องช่างอิฐศาลายาที่เรา
ได้ครับ
on air แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปที่2ว่าเราจะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆ
ได้
ก็เหมือนเดิมติชมได้
ติชมได้เต็มที่เลยนะครับ
รอพวกเรารับฟังหมด
100%
100%
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องแบบเฮ้ยเดี๋ยว่พี่จะโกรธไม่ต้องผมมองว่าดีนะเพราะผมทำคลิปแรกๆอ่ะก็จะมีแบบว่าความคิดเห็นที่แบบว่าเราติเรานิดหน่อย
ใช อืม ใช่บางทีเราก็อาจจะทำไม่ดีก็ได้
เฮ้ยแต่ผม happy นะผมกลับกลายเป็นว่าผมอ่านแล้วผมรู้สึกดีว่าเฮ้ยผมรู้แล้ว
มันติมาก่อนนะพี่
เฮ้ยว่า ต่อไปเราควรพัฒนาตรงไหน
ใช่ดีนะดีนะ
จริงผมยินดีนะครับไม่
ซึ่งผมก็พยายามพัฒนาเรื่อยๆเรื่องคุณภาพเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็การจัดวางอะไรหลายอย่างเราก็พยายามพัฒนาเรื่อยๆเราอาจจะทำคลิปไม่ได้ดีที่สุดแต่เราทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูที่ดีที่สุดและตั้งใจที่ดีที่สุด
เราตั้งใจ เราค่อนข้างจะตั้งใจแล้วถามว่าทำคลิปเนี่ยไม่ง่ายนะเหนื่อยนะ
วันหนึ่งพี่รถคันหนึ่งหมดเลย
<laughs> โทรศัพท์เนี่ยรับไม่ได้นะ
ใช่
ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยรับโทรศัพท์ไม่ได้นะไม่งั้นไม่เสร็จอีก
ใช่ไม่เสร็จอีก
โอ้โหเหนื่อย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 ก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่เราตั้งใจให้เพื่อนๆได้ดูจริงๆนะครับ
ใช่หลังจากนี้ก็จะมีอะไรที่ในโลกนี้น่าจะไม่มีใครยังไม่ค่อยได้ทำอ่ะ
ก็ ถ้าเรารู้สึกว่าเราว้าวอะไรอ่ะเราก็จะพยายามเก็บคลิปเหมือนผมอะพี่รถลูกค้ามาทำงบ 200,000 300,000
อืม
เฮ้ยผมรู้สึกว้าวนะ ผมก็อยากถ่ายทอดตรงเนี้ยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ยอาจจะเป็น
ถูก
guideline ได้พี่เด็กบางคนเนี่ยเขาเก็บตังค์ค่อยๆเก็บเก็บเก็บแต่งทีนี้ละหน่อยวันหนึ่งมันก็
ถูก เต็มเอง
เต็มเองนะ
เต็มเอง
จริงพี่คือไม่ต้องโยนตู้มาได้แต่ว่าเฮ้ยถ้าบางทีเราได้รับโอกาสจากลูกค้าดีๆอ่ะแบบว่าเฮ้ย
ใช่
200,000 300,000 พี่งบไม่อั้นอะไรเงี้ยก็จะพยายามถ่ายเก็บ
อืม ใช่
ให้เพื่อนๆได้มาดูกันมาแชร์กันนะครับ
อย่างนั้นก็
จริงก็ไม่ได้โชว์อะไรกันขนาดนั้น
จากนี้ อย่างนั้นก็ฝากด้วยท้ายคลิปก็ไม่มีอะไรแล้วมาฝากเพื่อนๆกันคุยกันกับพี่เจ
ได้ ฝากกดซับช่องพี่อิฐด้วยเดี๋ยวพี่อิฐมีอะไรหวือหวาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง
ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้หวานแน่นอน
ว้าวแน่นอนอะไรที่เราว้าวเลยมาแชร์กันมาถ่ายทอดกัน่คนละ1ซับครับจัดไป
ใช ได้เลย
ข้างบน
ขอบคุณครับผมพี่เจขอบคุณพี่เจมากเลยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับทุกๆคนเดี๋ยวไว้เจอกันครับช่องอิสยาและ
วันนี้สวัสดีครับขอบคุณพี่ขอบคุณคนดูด้วยครับ
JB Tech Shop
โอเคครับวันันี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
คร บ ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ